ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร แอดมินขอขอบพระคุณครับ ด่วนประกาศเตือนพายุเนสาทฉบับที่ 1 มีศูนย์กลางอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ละติจูด 19.7 องศาเหนือ ลองจิจูด 119.0 องศาตะวันออก ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เคลื่อนตัวทางตะวันตก ความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้น เป็นไต้ฝุ่นเนสาทในระยะต่อไป จะเคลื่อนผ่านตอนใต้ของเกาะไหหลำ และชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน 19-20 ตุลาคมนี้ ขณะที่บริเวณความกดอากาศสูง มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากจีน ปกคลุมไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ทำให้พายุอ่อนกำลังลง และสลายตัวอย่างรวดเร็วตามลำดับ ทำให้ 17-21 ตุลาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้มีกำลังแรงขึ้น ภาคใต้จะมีฝนตกหนัก
เตือนพื้นที่เสี่ยงฝน 32 จังหวัด
ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร
ฝนเล็กน้อยประเทศไทยทางตอนบนจากการสลายตัวของพายุเซินกา
อ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ระวังน้ำท่วมน้ำหลากในช่วงนี้บริเวณภาคใต้
ฝนตกหนักบริเวณภาคใต้จากร่องมรสุมที่มีกำลังแรงในช่วงนี้ รวมถึงหย่อมความกดอากาศต่ำ ในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย พิษณุโลก เลย หนองคาย ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม พระนครศรีอยุธยา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล และกรุงเทพมหานครปริมณฑล ไทยตอนบนฝนประมาณเล็กน้อยถึง 10% ส่วนไทยตอนล่างฝน 60-8% ของพื้นที่